สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ชมดงชมไพร ผมมาเจอกับต้นไม้โขด ต้นไม้ที่มีโคนเป็นโขดแล้วก็ขึ้นอยู่บนโขดหินครับ แต่ไม่แน่ใจไม่รู้จักว่าเป็นต้นอะไรครับ ต้นนี้อายุน่าจะหลายปีแล้วครับ โคนเป็นโขดสวยครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แคะต้นไม้โขดเป็นบอนไซทางธรรมชาตินะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรจะใช่ต้นขานางหรือเปล่าไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าเป็น บอนไซต้นไม้โขดต้นไม้แคะนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมครับ จะว่าเป็นของแปลก ก็ว่าได้ครับเป็นของแปลกที่มีอยู่ในป่า สถานที่เกิดก็สวยครับเป็นโขดหิน บริเวณนี้ก็เป็นเขาเรียกป่าเบญจพรรณป่าหินนะครับ จะมีหินเยอะ แล้วก็มีต้นไม้ แปลกๆขึ้นอยู่บนโขดหินเป็นพวกต้นไม้แคะต้นไม้แกรน ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ บอนไซ ต้นไม้โขดต้นไม้แคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ